ตัดหญ้าเตียนเลยค่ะ เตียนเลย <laughs> ไม่รกละ มานี่กลัวแต่นี่เลยกลัวงูเลยโอ้โหรกมากเลยอ่ะ ก็ยังชั่วหน่อย เสร็จละ นี่ค่ะ โล่งเลยค่ะ ตัดหญ้าแล้ว เปิดน้ำอ่า สายน้ำพุให้เขา สักครึ่งวันให้เขาชุ่มฉ่ำ ตอนนี้ตัดหญ้าเสร็จละ เหลือฝั่งนู้นนิดนึงค่ะ น้องเขากำลังตัดอยู่ ตรงนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ดีกว่าตอนแรกๆ โอ้โห รกมากเลย กลัวงูมากเลย นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็โอเคละ ฝั่งนี้ก็มองไปทางซ่องล่องไส้ไก่ได้ละ ตอนแรกนี่มืดตึบเลยตรงนี้หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะ แค่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็โอเคค่ะ ภาพโดยรวม วันนี้ไม่ได้รดน้ำต้นกล้วยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาต่อสายให้เขา นี่ค่ะ ต้นใหญ่ละ เมื่อกี้เอาโซลาร์เซลล์มาตั้งฝั่งนี้ไฟไว้แสงสว่าง นี่ค่ะ แดดร้อนมากๆอ่ะ ไหม้เลยค่ะ เนี่ย แต่ไม่เป็นไร กล้วยเขาทนทานอยู่แล้ว ฝั่งนี้ก็ มองเห็น กล้วยเป็นแถบแล้วค่ะ จนถึงฝั่งนู้น ตอนนี้เริ่มมองเห็นต้นกล้วยแล้ว เริ่มมองเห็นหน่อกล้วยโผล่ออกมาหมดแล้วค่ะ เหลืออยู่ประมาณสามหลุมมั้งคะที่ไม่ขึ้น ต้องคอยดูเข้าไปก่อนอาจจะช้านิดนึง มะพร้าวก็โอเคอยู่ค่ะ โอเคชื่นใจมากเลยค่ะ <laughs> โล่งเลยน้องตัดหญ้าให้โล่งเลย ฝั่งนี้ก็โอเคนะคะหน่อกล้วยเนี่ยค่ะ โผล่ออกมาเห็นชื่นใจค่ะ ปลูกแล้วขึ้นก็โอเค <laughs> วันนี้ก็ตัดหน่อ เอ้ยตัด กล้วยไปเครือหนึ่งสองเครือ โอเค เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำเนียงบ้านสวนค่ะ